สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไม้มงคลที่เหมาะสมที่จะปลูกในร้านค้าต่างๆนะครับที่เชื่อกันว่าใช้ดึงดูดลูกค้าได้นะครับมีต้นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าร้านค้าต่างๆนอกจากจะพัฒนาฝีมือปรับปรุงสินค้าและบริการแล้วยังต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับบางที่บางแห่งก็จะใช้เครื่องรางของขลังนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นของนางกวักไอ้ไข่ปีเสียนะครับหรือว่าปลัดขิกก็มีนะครับนอกจากเครื่องรางของขลังเหล่านี้แล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่นิยมนำมาช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลเรียกโชคเรียกลาภเรียกลูกค้าเข้าร้านนะครับนั่นก็คือการปลูกไม้มงคลประจำร้านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไม้มงคลอยู่นะครับว่าที่ร้านของท่านควรจะปลูกไม้มงคลอะไรนะครับวันนี้มีมาฝากด้วยกัน5ชนิดด้วยกันนะครับลำดับที่1ก็คือต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ซึ่งต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นี้นะครับเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมบารมีค้าขายร่ำรวยตามชื่อของต้นเศรษฐีรวยทรัพย์เลยนะครับจัดเป็นไม้ประเภทไม้ล้มลุกมีใบหนาสีเขียวสดเป็นรูปหอกปลายแหลมโคนตัดนะ ขอบเรียบมีคลื่นเล็กน้อยที่ขอบใบนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางใบเป็นสีเขียวอ่อนก้านใบหนาและส่วนของดอกจะเป็นสีขาวสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ดการตอนกิ่งการปักชำชอบดินร่วนนะครับดูแลง่ายเพียงรดน้ำวันละ1ครั้งก็ต้องการแสงแดดลำไหลสามารถปลูกไว้ภายในร้านนะครับหรือว่าบริเวณบ้านได้นะครับไม้มงคลลำดับที่2ก็คือต้นเงินไหลมานะครับเป็นไม้มงคลสมกับชื่อเงินไหลมาความเชื่อก็เชื่อกันว่าส่งเสริมสิริมงคลร่ำรวยเงินทองมั่งคั่งเงินไหลมาเทมาโดยลำต้นจะเป็นลักษณะเป็นไม้เลื้อยยาวประมาณ 10-20 เมตรลำต้นเป็นสีขาวกลมเกลี้ยงเลยทีเดียวนะครับใบนั้นจะเป็นสีเขียวปนเหลืองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับปลายใบแหลมและแตกออกจะมีทั้งสิ้นจำนวน5แฉกด้วยกันออกสลับตามข้อนะครับส่วนดอกจะออกตรงยอดการดูแลก็แค่จัดทรงให้ดูสวยงามอยู่เสมอรดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญก็คือต้องเปลี่ยนกระถางให้มีความเหมาะสมกับขนาดของลำต้นของต้นเงินไหลมาด้วยนะครับไม้มงคลประจำร้านค้าลำดับที่3ก็คือต้นนางกวักนะครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกสื่อความหมายถึงการเรียกเงินเรียกทองเรียกหาความเป็นสิริมงคลต่างๆเหมือนกับการตั้งนางกวักไว้ในร้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลักษณะของต้นนางกวักก็จะมีใบเป็นรูปหัวใจปลายแหลมคล้ายกับใบโพมีเส้นใบตื้นชัดเจนนะครับก้านใบค่อนข้างยาวเชื่อมต่อกันส่วนดอกจะเป็นสีเขียวอ่อนออกบริเวณกาบใบนิยมนำหน่อมาปลูกหรือว่านำหัวของต้นนางกวักนี้ไปปลูกซึ่งสามารถขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆตามจำนวนหน่อที่แตกออกมาจากต้นแม่วิธีการดูแลรักษาเราต้องหมั่นลอกใบเก่าทิ้งไปนะครับเพื่อให้เห็นลำต้นที่สวยงามของต้นนางกวักนะครับไม้มงคลลำดับที่4ก็คือต้นเศรษฐีรับเงินไม้มงคลที่มีความเป็นสิริมงคลตามชื่อแล้วนะครับยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือช่วยดูดสารพิษได้ รูปร่างลักษณะใบจะมีสีสันคล้ายกับหินอ่อน มีรูปเป็นใบพายสีขาวอมเหลือง ตรงขอบจะเป็นสีเขียว จัดเป็นไม้ตระกูลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้งขยายพันธุ์โดยการปักชำ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย การดูแลรักษาก็คือต้องรดน้ำสม่ำเสมอ เพราะว่าเป็นไม้ที่ไม่ทนแล้งนะครับ ต้องการความชุ่มชื้นมาก แต่ก็ไม่ต้องรดจนแฉะนะครับ แค่ชุ่มชื้นก็เพียงพอแล้ว นอกจากนั้นก็ยังต้องการแสงแดดที่เหมาะสม ลำดับที่ 5 ก็คือต้นใบนาคนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลนอกจากใบนาคแล้วก็จะมีใบเงินใบทองอีกด้วยนะครับ เชื่อกันว่าเป็นใบไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์สามารถนำไปประกอบพิธีมงคลได้ โดยใบนาคจะเป็นลักษณะของไม้ยืนต้นขนาดเล็กทรงพุ่มประมาณ 1-2 เมตรแค่นั้นนะครับ มีก้านพุ่งตรงขึ้นด้านบน ลักษณะใบคล้ายรูปหอกปลายแหลมโคนสอบขอบเรียบ ออกสีเขียวอมม่วง ส่วนดอกออกเป็นช่อสั้น ปลายบานสีม่วง อยู่บริเวณยอด ข้อดีก็คือไม่ค่อยมีโรคและแมลงรบกวนสามารถปลูกได้ง่าย ชอบดินร่วนซุยความชื้นสูง นิยมขยายพันธุ์โดยการปักชำชอบแสงแดดลำไร ต้องการน้ำปานกลาง ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งแต่อย่าปล่อยให้น้ำแห้งนะครับนี่คือไม้มงคลประจำร้านสามารถนำหามาปลูกได้ ราคาไม่แพงนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายนะครับในร้านจำหน่ายไม้ประดับทั่วไปนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ทุกคนมีความสุขไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ